สวัสดีฮะ นี่คือวิดีโอไฮไลท์ของพวกเราชมรมร่มบินกาฬสินธุ์วันนี้จะพาพบกับบรรยากาศการรวมพลเก็บไฟล์ทนักบินใหม่ บรรยากาศการบินก็จะคึกคักเป็นพิเศษ ภาพเราจะเป็นยังไงนั้น ตามไปชมกันเลยฮะ
กาฬสินธุ์สู้ไม่สู้ สู้ กาฬสินธุ์หล่อไม่หล่อ หล่อ กาฬสินธุ์รวยไม่รวย รวย
เปิดกันที่ห้วยแอ่งจังหวัดมหาสารคามสนามบินพารามอเตอร์ที่ใหญ่ที่สุด สวยที่สุด และก็ลมดีที่สุดในย่านนี้ แน่นอนครับว่าเหล่าบรรดาผู้รักการบินก็ต่างมารวมตัวกันเยอะเหมือนเช่นเคย
สวัสดีครับผมผม The Matrix ยูฮู Matrix ขวัญใจผู้สาวสมัยครับผม ขอบคุณครับ เจอกันบนท้องฟ้าครับ โอเค ครับผมเสิร์ชพยักครับผม กระเทยเถ่าครับกระเทยเถ่าก ระเทยเถ่ามันมาโอ้
หนึ่งสองสาม กาฬสินธุ์สู้ไม่สู้ สู้ กาฬสินธุ์หล่อไม่หล่อ หล่อ กาฬสินธุ์รวยไม่รวย
เย็นนี้บินเสร็จแล้วเราจะไปรับประทานอาหารที่บ้านประธานชมรมร่มบินมหาสารคามหรือกทมนะครับกทมหรือกลางทุ่งมหาสารคามนะครับ
เอาละฮะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลามาเริ่มเก็บไฟล์ทนักบินใหม่กันเลย เปิดด้วยนักบินใหม่คนแรกของเราก็คือบูมนักบินใหม่ผู้ทำลายทุกสถิติขึ้นบินครั้งแรกก็สร้างสถิติใหม่ไว้เลยฮะที่สองชั่วโมงเก็บไปสิบหกไฟล์โอ้แม่เจ้าเอเลี่ยนชัดๆ วันนี้นะฮะบูมใช้เครื่องเทพเจ้าสายฟ้าทอสองร้อย เอช เอฟ พร้อมกับร่มไวตามินซึ่งวันนี้นะฮะก็มาฝึกขึ้นลงฮะให้ชินกับเครื่องแล้วก็ร่มครับผม จัดต่อด้วยนักบินใหม่คนถัดไปฮะคือพี่เอกจากอุบลราชธานีไฟล์นี้นะฮะบินร่มของตัวเองเป็นครั้งแรกครูฝึกก็จะเข้ามาติวมากเป็นพิเศษ ออกตัวกันไปแล้วฮะเมื่อตั้งร่มขึ้นมาแล้วก็ต้องแต่งร่มให้ตรงซะก่อน ซึ่งวิธีการแก้ร่มก็ต้องใช้เทคนิคที่ได้ฝึกฝนกันมาซึ่งพี่เอกก็แก้ร่มได้ดีมากๆครับผม ขึ้นไปแล้วฮะสำหรับพี่เอกถึงแม้อายุจะเยอะแล้วแต่สุขภาพก็ยังแข็งแรงสามารถแบกเครื่องขึ้นบินได้อย่างสบายๆ เอาละฮะตอนนี้ครูฝึกหมอประสิทธิ์ก็ให้พี่เอนะฮะลงมา Touch and Go มาดูกันครับว่าจะทำได้หรือเปล่า เนี่ยเลยฮะสบายๆ โอเคฮะครูฝึกให้พี่เอกบินเที่ยวได้เลย ตัดมาที่บรรยากาศการขึ้นบินของรุ่นพี่กันบ้างฮะ ตอนนี้เริ่มเตรียมตัวขึ้นบินกันแล้ว ออกสตาร์ทไปแล้วฮะสำหรับนักบินฝีมือสุดเก๋าสาวๆต้องเรียกพี่ เขาคือนายพลแจ็คกันหรืออาจารย์ศักดิ์ชัย วันนี้ใช้เครื่องสามล้อ วี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ พร้อมกับร่มคู่ใจ แม็กพาราเจ็ต จัดต่อด้วยพี่ประเสริฐนะฮะเครื่องผมแรงขอแซงไปก่อนจากชมรมร่มบินพยัคฆภูมิพิสัยมหาสารคาม วันนี้เครื่อง วี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ พร้อมกับร่มสายซิ่งพารามาเนีย จี ที อาร์ เก็บไฟล์กันต่อฮะสำหรับบูมนักบินใหม่ผู้ทำลายทุกสถิติ ตอนนี้ใช้เครื่องเทพเจ้าสายฟ้าทอสองร้อย เอช เอฟ เช่นเดิม แต่เปลี่ยนร่มให้มีความเร็วมากยิ่งขึ้นก็คือ แม็กพาราพิกบู มาแล้วฮะสำหรับเมททิวสุดหล่อและหล่อสุดๆ วันนี้ใช้เครื่องเทพเจ้าสายฟ้าทอสองร้อยห้าสิบสุดแรง พร้อมกับร่มสายเลื้อยดูเด็กสเน็ก หนึ่งจุดสอง จัดต่อด้วยเซเต้สายลุยสุดยอดผู้ทรงพลังของทีมฮะ วันนี้ใช้เครื่องเทพเจ้าสายฟ้าทอสองร้อยห้าสิบพร้อมกับร่มสายบินขับไล่ดูเด็กวาร์ป นี่เลยฮะเสียแดนอาจารย์แดนนักบิดแดนนักธุรกิจแดน วันนี้ใช้เครื่องซิมโมพร้อมกับร่ม ไอ ที วี พี่เอฮะจัดอีกรอบคราวนี้ครูฝึกให้ทำทุกอย่างด้วยตัวเอง พี่เอใช้เครื่อง Snap สุดเบาพร้อมร่มคู่ใจรามาเฟล็ก เอาละฮะ เมื่อทุกลำอยู่บนท้องฟ้าแล้วก็มาชมลีลาการบินกันเลย เหมือนเช่นเคยฮะ สายโชว์ก็ต้องยกให้พี่เมทิว แต่มาชมบรรยากาศการบินท่องเที่ยวกันบ้างครับผม วันนี้นะฮะใครอยากบินไปเที่ยวที่ไหนก็บินไปกันเลยฮะ แน่นอนครับว่าเมื่ออยู่บนท้องฟ้าแล้วมันก็จะฟินมากเป็นพิเศษ นอกจากนักบินจะฟินแล้วผู้ชมด้านล่างก็ฟินไม่แพ้กันครับผม ชมบรรยากาศการบินแบบคู่บัดดี้กันซะหน่อย ตอนนี้นะฮะก็ชมบรรยากาศการบินกันไปยาวๆครับผม เนี่ยเลยฮะเซแดนขอโชว์ low pass เนี่ยฮะ low pass แบบเทพๆเขาทำกันแบบนี้แม่สุดยอดจริงๆ มาดูท่านนายพลนะฮะ Touch and Go ดูซะหน่อย ตอนนี้นะฮะโบนบินใหม่ก็ทำการ landing ชมบรรยากาศการบินกันต่อไปฮะแน่นอนครับว่าถ้าไม่มืดพวกเราก็จะบินกันต่อไป พี่เอกของเรานะฮะขอบินโลพาดูบ้าง ตัดมาที่เจ้าถิ่นจากมหาสารคามฮะอาจารย์ไพโรจน์ขอบินสามล้อดูซะหน่อย แม่ดูท่านนายพลบินแล้วฟินเหลือเกินขอบินดูบ้าง มาดูครับว่าจะขึ้นบินได้หรือไม่ รอบแรกฮะไม่ได้ครับผมมาดูรอบถัดไป ก็ยังไม่ได้อยู่ดีฮะ จัดต่อฮะยังไม่ยอมแพ้ สรุปวันนี้ไม่ไหวครับผม นี่อะไรฮะนานๆพลาดทีก็ต้องถ่ายรูปเก็บไว้เป็นหลักฐาน มาถึงคิวครูฝึกหมอประสิทธิ์กันบ้างฮะหลังจากที่ฝึกสอนนักบินใหม่มาแทบทั้งวันก็ได้เวลาผ่อนคลายวันนี้ใช้เครื่องสามล้อ วี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ คู่ใจพร้อมกับร่มไวตามิน มาชมทักษะการ Touch and Go ของผู้ฝึกกันบ้างครับ เนี่ยเลยฮะเนียนๆ เอาละฮะเมื่อมีจนอิ่มแล้วก็ได้เวลา landing นี่เลยฮะไหนๆก็มาแล้วสิ่งเล็กที่เรียกว่าการนักบินใหม่ก็ขอมาฝึกบินสามล้อสักเล็กน้อย สรุปภาพรวมการบินในวันนี้นะฮะก็สุดยอดเหมือนเช่นเคยฮะพบกันใหม่คลิปถัดไปแล้วกันนะฮะสวัสดีครับผม